หมาหมายจำแจมที่ริมของระพีพัฒน์หนองแคครับ คือผมอะขับรถกลับจากทำงานถนนสายมิตรภาพ แล้วมาเจอร้านข้าวต้มอยู่ร้านหนึ่งที่โคตร the best ความ the best ที่หนึ่งก็คือ เมนูกับข้าวของเขาส่วนใหญ่ที่ผมสั่งคือ ยี่สิบ บาท แล้วเขาผัดสดใหม่เสิร์ฟร้อนนะคุณ อย่างหมูสับผัดเต้าหู้อันนี้ก็ ยี่สิบ บาท หรือว่าไชโป๊ผัดไข่แบบนี้ก็ผัดใหม่ ยี่สิบ บาท หรือจานนี้ลืมชื่อไปแล้วก็ ยี่สิบ อีก แม้แต่เมนูที่ผมโคตรชอบและรีวิวไปแล้วในคลิปก่อน หมูสับผัดน้ำเลียบจานนี้ก็ ยี่สิบ เหมือนกัน อันนี้อร่อยมากไปเปิดดูได้เลย พอทั้งถูกทั้งอร่อยแบบนี้ ผมสั่งยับยับเต็มโต๊ะอะคุณ และนี่คือพระเอกของคลิปนี้ หมูสับผัดไข่เค็มนี่ก็ ยี่สิบ บาทเหมือนกัน อย่าพลาดนะอันเนี้ยคำแรกจ้วงเข้าปากพร้อมข้าวต้มอื้อหือโคตรอร่อยของจริง ลูกผัดมาแบบชุ่มๆ ลูกนุ่มลูกนัวมาแบบขิด แล้วปิดด้วยลูกเหลวจากการผัดไข่เค็ม ที่รสเข้มเหมือนซอสคลักๆ ยังกับเป็นสตูเลยโอ้โหน่าอร่อยมาก และนี่คือร้านข้าวต้มเศรษฐีครับ อยู่ริมคลองระพีพัฒน์หนองแคสระบุรีโคตรเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณกับข้าวจานใหญ่ๆสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเขาก็มีนะ